รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คริส ดีลิเวอรี่ English is all around.
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต อนาคตที่ดีต้องเตรียมพร้อมสนับสนุนโดยเปปทีน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Chris Delivery
ดี ดีนะคะ เพราะว่ากลับมาเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆถึงบ้านคุณผู้ชมที่เวลาเดิมวันศุกร์
สามทุ่มสิบนาทีช่องห้าปีแปดแล้วนะครับภาษาอังกฤษแซ่บกว่าเดิม
แล้วทำไมจะต้องแบบเดิม
เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นนักร้องทรงพลังเสียง
โอ้โห แม่เด็กโอ้โหนี่หมดพลังเลยเหรอร้องเสร็จแล้วหมดพลัง
พลังสู้เขาไม่ได้ไง
เออคุณอา
งั้นเชิญไปเลยดีกว่านะฮะขอ
ค่ะ
ได้ครับ
เชิญพบกับน้องแก้มวิชญาณี สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
กระพือปีกกระพือปีกกระพือปีก
โอ้ ยเอ้ยเอ้ย
น้องแก้มนี่แบบทรงพลังมากในการร้องเพลง
อ่า
ขอบคุณค
เนาะ
อะไรเรียน่ที่วันนั่งไล่แล่นั่งลุงถึงลงตามมันนั่นนะนะ
ะ ก็มันนั่นแหละแบบว่าลองตามเหมือนอาตุ้ยอะ
ไอ้ นั่นเลยไหวดีไหมมาตอนนั้น
อ๋อ ใบนี้แหละไอ้ยา
ไอ้ ไม่เจอกัน
คิดถึงกัน
แต่ก็คิดถึงกันอย่างแรกเราทั้งคู่นี่ก็มาจากทางใต้ทั้งคู่เลยเนอะ
เลยค่ะ
มาจากทางใต้
ทางใต้คนคนที่ไหนกันบ้างนี
มาจากทางใต้
เด็กบ้า
่
เออ
นพ่อมเอาบอกสิบอกสิ
ว่าเกิดพันลุงค่ะจะโตภูเก็ต
เอาคนผ่านลูกจะไปโต้ภูเก็ตคนที่นี่แล้วก็คนที่ไหน
อ่า
ไม่เป็นคนที่นี่อย่างเดียวออกข้างนอกไม่เป็นคนเลว
แล้วแล้วที่จริงแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าคุณแก้มคือคุณแก้มเดอะสตาร์
ค่ะ
สี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปีสี่ค่ะ
สี่แล้วนะ
สี่แล้ว
ตอนนี้มันจะถึงถึงอะไรฮะ
ตอนนี้ปีสิบเอ็ดมาแล้ว
จริงเหรอ
มาแล้วนะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบเปิดโอกาสให้กับคนที่เหมือนเหมือนรักร้องเพลงเหมือนพวกเราแล้วก็อยากจะเข้ามาในวงการบันเทิง
เอ็ดนะฮะ อ่า
เป็นโอกาสที่
นะคะ
ครับ
เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะก็
ดีเนาะ
อืม
อยากให้ลองมาสมัครกันดู
เขาได้รางวัลมามากมายนะฮะการันตีเรื่องการร้องเพลงเรารู้จักตอนเวทีแรกนี่เดอะสตาร์แล้วได้อะไรอีกคะ
ค่ะล่าสุดก็ได้จากทาง Frozen ทางดิสนีย์ด้วยค่ะ
เป็นแอนิเมชันที่โด่งดังไปทั่วโลกใครมีส่วนเกี่ยวข้องในตรงไหนก็เป็นความภาคภูมิใจเขาก็เลยออกเกียรติบัตรให้
ใช่ ใช่
อย่างน้อง
อ๋อ
ค่ะ
แก้มนี่ก็คือวาดเองแล้วก็ระบายสีเทียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาฮะมาฮะ
ระบายสีเทียนเฟรมต่อเฟรม
เขาไปลงสี
แล้วเสียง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 
วาดเองแล้วไปลงสี
ไม่ได้วาดแต่ไปลงสีเหรอ
ลงเสียงครับไม่
ยากกว่า
ลงเสียงสิอ่ะ
ลงเสียงก็ไปลงเสียง
อันนี้เขางงคือตอนนี้ไม่บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะว่าคุณแก้มเนี่ยได้ไปร้องเพลงใช่
เพลง
ค่ะ
ไหมฮะ The
ประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้
Frozen นะครับผม
ใช่ค่ะ
และก็
เป็นพากย์ไทยหรือเปล่าฮะ
ภาคไทยค่ะอืม
So you did the voice over voice over คือพากย์แต่ก็ได้ร้องเพลงด้วย
Yeah ร้องด้วยค่ะ Let It Go เป็นภาคภาษาไทยเป็นเพลงชื่อว่าปล่อยมันไปค่ะ
จริง อ่ะ Let It Go ภาค
นี่ไง
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป
อืม
ปล่อยออกมา เลิกซ่อนเร้น เดินกลับหลังหมดสิ้นเยื่อใย
อ๋อ
ตอนนี้มีเพลงใหม่ออกมาแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องสงครามนางงามที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้เลย
อืมแซ่บ
แซ่บมากค่ะ ชื่อเพลง
ค่ะ
เขาบอกสนุกมาก
ว่าที่หนึ่งในหัวใจเธอค่ะ
คุณแก้มเนี่ยก็ได้ได้ร้องเพลงภาษาอังกฤษมาเยอะในชีวิตก็ได้ได้ได้เรียนภาษาอังกฤษจากเพลงเยอะไหมจากเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ คือการร้องเพลงภาษาอังกฤษมันช่วยให้เราแบบเหมือนดีขึ้น
อ่า
สำเนียงดีขึ้น แล้วก็เรากล้าออกเสียงมากกว่าเวลาเราพูด
อ่า อ่
อ๋อเพราะมันต้อ
จริง
า
งร้องจริงๆเหรอ
ๆใช่มันไปตามเมโลดี้อย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยเราได้เยอะมากค่ะ
ใช่ ประโยคเอ่ยศัพท์เอ่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ใน
เออได้สับ
ใช่ค่ะ
ช่วง Speak Out เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเป็น musical เลยนะฮะที่รายการของเราเนี่ยนะครับผมจะ
อา
แหมเราก็ไม่ค่อยถนัดนะตุ๋ยเนาะ
เป็นยังไง ใช่ เออ
ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 
คุณผู้ชมครับเราไปดูช่วง Go Out กันก่อนเดี๋ยวกลับมาดู Speak Out กันครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
วันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ตลอดนะฮะหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มาอยู่ที่สถานเสาวภาแห่งนี้นะครับหรือที่ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า The Queen Saovabha Memorial Institute the Thai Red Cross Society เราก็ยังอยู่กับคุณจอร์จนะครับผมนะฮะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่เราจะต้องมาถามเรื่องของงูงูเนี่ยนะฮะก็คือ เวลางูเข้าบ้านนะครับคุณจอร์จครับถ้างูนะครับมันเลื้อยเข้าบ้าน if a snake slithers into your house slither ก็คือการเลื้อยเข้ามาในบ้านของคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงูพิษหรือว่างูไม่มีพิษเนี่ยนะครับเราจะต้องทำยังไงครับ
อันดับแรกก็คือเราเจองูรู้ตำแหน่งเขากันเด็กผู้สูงอายุแล้วก็สัตว์เลี้ยงออกรวบรวมความกล้าครับ
อ่า รวมความกล้านะครับ you have to be brave
ใช้ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านครับ
ครับ you have to be brave you have to have courage นะฮะอะไรครับต้องใช้อะไรครับ
ก็ ต้อง ต้องใช้ broom ครับ
broom ไม้กวาดแล้วอะไรนะครับ
ใช่แล้วก็ trash pan ครับ
อ๋อ trash pan หรือว่าเป็น dust pan ก็ได้ที่โกยผงเนี่ยนะครับคุณจ๊อบครับผมว่าเรากลับบ้านเลยครับคนนี้เขารู้เรื่องไหมเนี่ย
อ่าครับ เชื่อเชื่อ จริงๆได้นะครับมันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ
เฮ้ย แสดงว่าใช้ได้กับงูทุกชนิดเลยไหมครับ every species หรือเปล่าครับผม
ใช้ได้กับงูขนาดเล็กครับ
อ๋อใช่ไหมอ่ะถ้างั้นเราเดี๋ยวเรามาสาธิตเลยเดี๋ยวก็จะมีคุณจอร์จจะสาธิตนะฮะง่ายๆเลยนะครับ
นี่ครับ
sweep sweep the snake
แล้วก็หาแท้งหรือว่า bucket ใส่
อ่านะครับแต่ไม่ใช่
งู
ice bucket นะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแล้วก็ใส่
อ่า ครับผม
งูลงไปในถัง
ใส่งูลงไปในถัง
ปิดฝาแล้วก็เรียกกู้ภัยหรือว่าอาสาสมัครมาเอางูไปครับ
เอางูไปนะครับแหมสุดยอดมากนะครับคุณ
ใช่
โอ้โห
จอร์จครับคุณทำให้คุณทำให้การจับงูมันดูง่ายมากครับ
นี่
piece of cake
แค่นี้นะ
walk in the park
โอ้ย
no sweat สามสำนวนนี้นะครับแปลว่าหมูหมูง่ายอย่างกับเดินอยู่ในสวนสาธารณะเหงื่อไม่ออกสักหยดง่ายอย่างกับเอาเค้กเข้าปากโอ้โหสบายนะครับคุณจอร์จ
ใช่ นี่ถ้าผมรู้นะว่ามันง่ายขนาดนี้นะ
ครับ
ผมจับไปนานแล้วเออเฮ้ยรีบกลับบ้านไปจับก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมมาพี่ไปแล้ว
อ๋อ คุณคุณจ๊อบครับใจเย็นครับคือนี่มันเป็นแค่การสาธิตเฉยๆนะครับนี่คือความสามารถพิเศษหรือเป็นความรู้หรือว่าการฝึกฝนที่เขาฝึกมานะครับไม่ใช่ว่าเหมือนดูรายการจะไปวิ่งจับงูเดี๋ยวคนเขียนมาด่าผมว่าอาจารย์คิดบอกง่ายผมเลยโดนงูเห่ากัดเลยครับไม่ได้นะฮะซึ่งที่นี่เขาก็จะมีการสอนแล้วก็จะมีการให้เราฝึกเพื่อได้ทั้ง knowledge กับ skill ในการจับงูยังไงครับคุณจอร์จครับ
ก็โครงการอบรมและฝึกปฏิบัติการจับงูครับสอนทฤษฎีนะครับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงูการจำแนกงูเบื้องต้นนะครับแล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ภาคปฏิบัติก็จะมีการอาสอนการจับงู
เอาละครับอันนี้การจับงูแบบแบบที่คุณจอร์จสอนแล้วก็คือแบบเรียกว่าแบบ amateur amateur ก็คือแบบมือสมัครเล่นนั่นเองเนี่ยนะครับใช่เดี๋ยวเราจะต้องไปดูแบบพวกมือเขาเรียกว่ามืออาชีพจริงๆเนี่ยนะฮะเขาจะใช้มือนะครับ bare hands แล้ว bare hands ไม่ได้แปลว่ามือหมีนะฮะแต่ bare hands B A R E ก็คือใช้มือเปล่านะฮะจับงูเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแต่ตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวไปชม Speak Out ในสตูดิโอของเราช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
คริส ดีลิเวอรี่.